บรมธาตุนคร วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร นครศรีธรรมราช ปูชนียสถาน มรดกแห่งพุทธธรรมในแดนใต้ พระธาตุแห่งนี้เป็นพระธาตุโบราณเก่าแก่ มีอายุนับพันปี ตามประวัติพระธาตุนี้สร้างขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 854 แล้วมีการบูรณะครั้งยิ่งใหญ่ในปีพุทธศักราช 1093 โดยพญาศรีธรรมาโศกราช ผู้สร้างเมืองนครศรีธรรมราชแห่งนี้ เชื่อว่าบรมธาตุนครนี้ได้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุส่วนทันตธาตุคือฟันขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถูกบรรจุรักษาเอาไว้บริเวณใต้องค์พระบรมธาตุเจดีย์ พระธาตุแห่งนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธบริษัททั่วทั้งดินแดนใต้ และถือเป็นหนึ่งในสามพระธาตุเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญที่สุดในภาคใต้ด้วย พระธาตุนี้เป็นพระธาตุที่มีความพิเศษ มีเอกลักษณ์โดดเด่น เป็นจุดหลอมรวมแห่งศรัทธา จึงมีผู้คนนำทองคำมาห่อหุ้มปลียอดองค์พระธาตุทำให้พระธาตุนี้ถูกเรียกว่าพระธาตุทองคำ อีกทั้งพระธาตุนี้ยังเป็นพระธาตุที่ชื่อว่าพระธาตุไร้เงา เพราะไม่ว่าแสงแดดจะตกกระทบลงมาในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งตลอดทั้งวัน เงายอดของพระธาตุก็จะไม่ตกลงมากระทบสู่พื้นดิน ถือเป็นภูมิปัญญาในการสร้างสรรค์องค์พระธาตุเจดีย์แห่งนี้ ซึ่งบริเวณรอบๆยังมีวิหารสำคัญอย่างวิหารพระทรงม้า วิหารนี้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราชประมาณ 2100 ภายในวิหารนี้มีประติมากรรมปูนปั้น เป็นเรื่องราวพุทธประวัติช่วงตอนแห่งการออกมหาภิเนษกรมของเจ้าชายสิทธัตถะที่ทรงม้ากันทกะเป็นราชยาน มีความงดงามโดดเด่น จนเรียกได้ว่าเป็นศิลปะภาพปูนปั้นของช่างฝีมือที่งดงามที่สุดในภาคใต้ทีเดียว แล้วภายในวิหารนี้ยังมีเทพที่ชาวนครและชาวพุทธโดยทั่วไปให้ความเลื่อมใสศรัทธามาก คือองค์จตุคามรามเทพ ซึ่งเป็นทรวบาลคอยดูแลรักษาประตูขึ้นสู่บนพระธาตุด้วย นอกจากนี้ยังมีวิหารทับเกษตร ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแห่งกรุงธนบุรีได้มาสร้างเอาไว้ เป็นศาลาล้อมรอบองค์พระธาตุ เวลาที่เรามาถึงบรมธาตุนครจะได้อาศัยวิหารทับเกษตร ในการเข้าไปสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาอยู่ภายใน เพราะฉะนั้นพระบรมธาตุนครแห่งนี้จึงถือเป็นสถานที่สำคัญ พวกเราในฐานะชาวพุทธถ้าผ่านมาถึงเมืองนครศรีธรรมราชถ้ายังไม่ได้เข้ามากราบบรมธาตุนครแห่งนี้ก็ขึ้นชื่อว่ายังมาไม่ถึงเมืองคอนอย่างแท้จริง เพราะที่นี่ถือเป็นปูชนียสถานสำคัญเป็นมรดกล้ำค่าที่สืบทอดผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานนับพันปีและเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองแห่งนี้เป็นพระธาตุศูนย์รวมจิตใจที่นำความเลื่อมใสศรัทธานำความปีตินำความภาคภูมิใจมาสู่ชาวพุทธในถิ่นแดนใต้แห่งนี้